โอเคครับก็อยู่กับไอไข่ Dek Tai Channel กันเช่นเคยนะครับทุกคน วันนี้เรามาเล่นเป็นเซอร์นะครับ ในเกม Dead by Daylight นะครับทุกคน มาดูกันว่าวันนี้ เฮ้ย อ้า ตกใจตกใจอันนี้กูตกใจจริงนี่ตกใจจริงไม่ฮอกไม่ฮอกเลยไม่ฮอกสักคำ บอดไปหนึ่งบอดไปหนึ่งครับทุกคนบอดไปหนึ่ง งงนะงงนะอันนี้งงนะครับ เสืองงไปหนึ่งนะครับ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่น่ารอด ไม่น่ารอด อุ้ย โอ้โหสวย เขาทิ้งนะครับเขาทิ้งผมเขาทิ้งผมเขาทิ้งผม ก็มาเถาะลิ้นก็ลิ้นเถอะ ก็ไม่ได้กินเหมือนกัน มันมาเลยเพื่อน กูโดน สวย72 72 you know bro มึงออกดิ โอ้เพื่อนเอ้ย อันนี้กูลกเองอันนี้ลกเองครับทุกคน <laughs> อันนี้ลกเองผมไม่ทันแล่นะนึกว่าเขาเฟซบาจริงยีลอก อย่านี่เสียดายเองนะครับผมนึกว่าเขาเฟซนะ กูซ่าจู๊คคมๆ แต่ว่านอนดมยาเสร็จแล้วตอนนี้ เอ้าอุ้ยเพื่อนรีบพับเกิน
ยอดครับเพื่อน
เอาให้ตีทีหนึ่ง อุ้ย กูรอดเว้ย อุ้ยเอ้าเฮ้ยตายยากไปแล้วเฮ้ยกูกดตายยากไปแล้วเพื่อนอะโหล แทงหลัง เรียบร้อยโดนกู โดนกูนะโดนกูนะช็อตนี้ ห้าหมายเล่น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  ไอ้ไข่มันวะอุ้ย เมื่อจะมา ไอไล บอดไปบอด อุ๊ยชิบหายแล้วกู ว้าย บาจริงไม่น่าเลย มาอยู่ในมาอยู่ในหมด เสร็จ No one can hide on my side.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.